สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe ครับ อยู่กับบรรยากาศการชงเครื่องดื่มต่างๆของพี่อ้อยนะครับ
ค่ะ จ้าได้ค่ะ
พี่อ้อยจะทำเป็นอะไรครับ
อันนี้เป็น คาปูเย็นค่ะ
Cappuccino เย็นนะครับ นี่เป็นเนสกาแฟนะครับ Cappuccino เย็นสีเข้มมากเลย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นกาแฟสด
นี่เป็น เนสกาแฟแล้วก็ Cappuccino โอ้ ฟองนมใสมากพี่อ้อย เนียนนุ่มไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้ามันเย็นมันจะเนียนมาก
เขียนบอกลูกค้าไหม
ไปค่ะ เดี๋ยวเสียบหลอดไปเลย
อ๋อ
อันนี้กาแฟเย็นนะคะ
อันนี้เป็นเนสกาแฟนะครับ กลิ่นหอมๆเลยนะครับ
เนสกาแฟไม่เสียบหลอดนะ
เวลานี้ หอมกรุ่น ทั่วร้านพี่อ้อยเลยนะครับ
สี่
กินกาแฟสด
ไม่ใช่
มีออเดอร์เข้าเรื่อยๆนะครับ เห็นพี่อ้อยรับสายเมื่อกี้ก็พี่อ้อยจะทำต่อเลยนะครับ เมนูต่อไปจะเป็นชาเย็นนะครับ แล้วก็ เนสกาแฟ นี่พี่อ้อยจะกรองชาให้ใหม่ๆนะครับ
เดี๋ยวเรามาแช่ชาไว้ก่อนนะ
ไอความร้อน ขึ้นฉุยเลยครับ นี่พี่อ้อยจะแช่ชาก่อนนะครับ แล้วพี่อ้อยจะ ค่อยชัก อีกที
แช่ไว้ก่อนนะคะ เรามาทำเนสกาแฟ
เนสกาแฟนี้เป็นเมนูประจำนะครับ พี่อ้อยทำจนแบบ
ลูกค้าชอบ
หลายแก้วเลยนะครับ ต่อวันของเนสกาแฟพี่อ้อย
จะเป็นรสไม่หวานมากนะคะ แล้วก็ไม่เปรี้ยวนะ พอพี่อ้อยชิมแล้วพี่อ้อยว่าไม่เปรี้ยว
ถ้าใครแบบว่าอยากได้เข้มอยากได้หวานมันก็สั่งเพิ่มได้เนาะพี่อ้อย
อ่าใครสนใจสูตรกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ ลงให้แล้วนะคะ คลิปสูตรเตรียมกาแฟ
นี่พี่อ้อยเพิ่งคุยกับเราได้นะครับ เมื่อกี้ ต้นคลิปพูดไม่ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นกาแฟสดพี่อ้อยจะไม่ค่อยพูดกับเรานะครับ เดี๋ยวพี่อ้อยจะลืมสูตร
ถูกต้องถ้าลืมสูตรนี้
ถ้าเห็นพี่อ้อยเงียบไปก็อย่าว่ากันนะครับ เพราะแกต้องจำสูตรของแกนะครับ ผมก็ไม่กล้าชวนคุยด้วยเลย
อันนี้จะเป็นสูตร
อือหือ อันนี้สูตรอะไรอีกเนาะ ไม่ได้ชักไปชักมาเลยนะครับ อันนี้จับใส่เลย พี่อ้อยทำเอาผมงงแล้วนะครับ <laughs> สูตรแกเยอะจริงๆนะครับ
อร่อยค่ะ
ปกติจะเห็นแบบว่าทำไปทำชักไปชักมาโชว์นะครับ
แต่ละสูตรไม่ใช่ว่าพี่อ้อยทำเลยนะพี่พี่อ้อยชิมนะคะ คือก่อนจะทำอ่ะคือก่อนจะทำขายใช่
อ๋อ พี่อ้อยทำมาแล้วนะครับ
คือชิมทำชิมตัวเองแล้วอ้ออร่อย
พี่อ้อยทำได้หลายสูตรจริงๆนะครับ แต่ผลลัพธ์ออกมาสุดท้ายก็คือต้องอร่อยเนาะ รสชาติต้องดีที่สุดนะครับ
ใช่ใช่
นี่แบบแยกน้ำเนาะ
จ้า
แบบแยกน้ำนี่ราคา ยี่สิบห้า บาท
เหมือนเดิมค่ะยี่สิบห้าบาท
เท่ากันนะครับ อันนี้เราจะใส่แก้วเลยนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
ร้อนหน่อยเอาสองเสร็จแล้วนะคะ รอลูกค้ามารับนะคะ เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ
เป็นเมนูโทรสั่งใช่ไหมครับพี่อ้อย
ใช่จ้าเราจะหาผ้าตัวนี้มาเลื่อนมา
นี่นะครับ นี่ก็เป็นเมนูโทรสั่งเหมือนกันนะครับพี่อ้อยทำไว้แบบแยกน้ำนะครับเอสเปรสโซ่เย็น อือหือ พี่อ้อยหอมมากเลยนะครับ
ค่ะ
หอมแบบอืม หอมฟุ้งเลยนะครับ
ตากล้องชอบนะคะแบบนี้ตากล้องชอบ อันนี้เดี๋ยว รอลูกค้ามารับก่อนนะคะ เมื่อกี้เหมือนปลายสายลูกค้าจะบอกว่าแยกน้ำแล้วสายมันก็ตัดไป
อืมไม่มั่นใจเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอลูกค้ามา ไปถามอีกที แต่ต้อง
ถ้าแต่เสร็จแล้วใช่ไหมครับนี่กาแฟสด
ใช่ค่ะเสร็จแล้ว เอสเปรสโซ่ค่ะเอสเปรสโซ่
อืมใส่แต่ ใส่แต่นมข้นเนาะ
เป็นนมผสมค่ะเมื่อกี้ใช่
ใช่ไหมครับ
ไม่ทันแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับพี่อ้อยครับ
พอดีว่ามีคนถามสูตรจากพี่อ้อยเยอะมากนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวใครต้องการสูตรไหนอะไรยังไงเม้นใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปไล่ดูว่าสูตรไหนที่อยากให้พี่อ้อยทำมากที่สุด พี่อ้อยจะให้สูตรนั้นก่อนเลย เพราะว่าเยอะมากจริงๆนะคะ
อ๋อ โอ้ดีเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับอยากได้คลิปเอ้ยอยากได้สูตรไหนนะครับเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่อ้อยจะเข้าไปอ่านเนาะ
ใช่
แล้วก็ไปเลือกดูนะครับว่าใครอยากได้สูตรไหนมากที่สุดพี่อ้อยจะจะทำให้ดูนะครับ
สูตรไหนเรียกร้อง จ้า สูตรไหนเรียกร้องมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวจะทำสูตรนั้นก่อนเลย
โอเคนะครับ สวัสดีด้วยนะครับพี่อ้อยครับพี่อ้อยเพิ่งมาสวัสดีนะครับเพราะว่า อ่า คิวล้นมือนะครับ
เร่งรีบนะคะ เพิ่มโกโก้อีกแก้วหนึ่งไหมทุกวันไหมคะ เอาเพิ่มทุกวันไหม ไม่เนาะ จ้า
นี่พี่อ้อยจะทำโกโก้นะ <laughs> มีการลืมสวัสดีด้วยนะครับพี่อ้อย
รีบค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้าแบบออเดอร์ ออเดอร์มารุม
<laughs>
ก็เลยต้อง ทำไม ก็เลยต้องเคลียร์ออเดอร์ก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าได้รอ
โกโก้ โกโก้นี่จะคล้ายๆโอวัลตินเลยนะครับ แต่สีจะเข้มกว่านะครับ รสชาติก็จะหวานขมนะครับ ขมอ่อน
หอมนะคะ หอมเข้ม
ๆหอมครับ มีแบบแยกน้ำ เดี๋ยวแก้วนี้พี่อ้อยจะรอลูกค้ามา confirm อีกทีนะครับว่า
ขอเล็กน้อยๆค่ะ
จะเป็นแบบแยกน้ำหรือใส่แก้วเลยนะครับ เพราะว่าปลายสายพี่อ้อย มันฟังไม่ชัด
ขอบคุณค่ะ
น้ำร้อนพี่อ้อยหมดนะครับ ต้องเติมละ
อยู่นี่ได้ประมาณ สองลิตร
ในเครื่องนี้ได้กี่ลิตรนะพี่อ้อย
สองลิตรค่ะถังสองลิตร
สองลิตรนะครับ
เมื่อกี้พี่อ้อยพูดผิดนะคะ ถังสามลิตรนะคะ มันน้ำขวดหนึ่งจุดห้าลิตร
<laughs>
พี่อ้อยก็นึกว่าน้ำขวดหนึ่งลิตร เพิ่งไปอ่านลิตรมันมา
นี่ขนาดใช้ทุกวันทุกวันนะครับ <laughs> จำไม่ได้ ตกลงสามลิตรเนาะ
สามลิตรค่ะ เพราะว่ามันหมดน้ำขวดใหญ่สองขวด
อ่า
พอดี
ว่าอยู่เครื่องตั้งใหญ่นะครับ สามลิตร อันนี้พี่ว่าจะทำเป็นอะไรครับ
คาปูชิโน่เย็นค่ะ
คาปูชิโน่เย็น อันนี้ลูกค้าเอาแก้วมาใส่เองนะพี่อ้อย
จ้า
นี่ลูกค้าถือ
แก้ว โยติกอะไรสักอย่าง
แก้วเก็บความร้อนความเย็น
แก้วเก็บความเย็น อุ้ยแม่
อันนี้เป็นนมผสมอีกแล้วใช่ไหมครับพี่อ้อย นมผสม
ซื้อมาแล้วก็ต้องใช้นะคะ
หอมกาแฟนะครับ
เข้าตู้เย็น ขาดไม่ได้คือโฟมนม
เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ ชาเขียวเย็นนะคะ น้ำชาหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ หนึ่งร้อยถึงร้อยยี่สิบ อย่าลืมนะคะ ใครอยากได้สูตรไหน เม้นใต้คลิปเลยนะคะ ใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปไล่ดูนะคะ ถ้าสูตรไหนแบบมีความต้องการมากๆนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะทำสูตรนั้นก่อนเลย เพราะว่ามันเยอะมาก คนขอมาเยอะมาก
สูตรชาเขียวนี้ก็ให้ไปแล้วนะครับ
จ้า ชาเขียวเย็น
ย้อนดูได้นะครับ
ที่ให้สูตรไปแล้วจะเป็นเนสกาแฟเย็น เนสกาแฟปั่น ชาเขียวเย็น ชาเขียวปั่น
มีนั้นด้วยดิไอ้นมหมีปั่นนะครับ
นมหมี่ปั่น ยังมียี่สิบห้าบาทค่ะ
เวลาพี่อ้อยจะเทผมก็ไม่เอาไม่กล้า อุปกรณ์เข้าไปใกล้เท่าไหร่นะ กลัว กลัวจะพลาด นี่พี่อ้อยจะทำเป็นเมนูอะไรครับ คาปูชิโน่เย็นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คาปูชิโน่เย็นแบบนี้กี่บาทพี่อ้อย
สามสิบบาทจ้า
สามสิบบาทนะครับ
เอาลาเต้ ลาเต้เย็นสามแก้วนะคะ
จ้า แยกน้ำไหมคะหรือใส่เลย
ใส่
พี่อ้อยได้ใส่กาแฟสดเยอะไหมนะข้างบน
ใส่ค่ะ
พี่อ้อยไปกดกาแฟเพิ่มนะครับเพราะพี่อ้อยทำแก้วต่อแก้วเลย หอมกลิ่นกาแฟมากๆเลยนะครับ ตามเลย
ลูกค้าสั่งลาเต้เย็นสามแก้วนะคะ แก้วนี้เป็นแก้วใหม่ที่ซื้อมาค่ะ ใสกิ้งเลย
ซื้อมาจากแมคโครวันนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ นี่เลยแล้วก็แบรนด์โลโก้ Coffee Cha Cafe นะครับ มีชื่อเพจด้วยแล้วก็เบอร์โทรนะครับ แก้วที่สอง อันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมมาใช่ไหมพี่อ้อย ไม่มีหวานน้อยหวานมาก สูตรของทางร้านเลย แก้วละสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ
เป็นเก้าสิบบาทจ้า
นี่นะครับกากกาแฟนะครับ เอาไว้ไปขัดผิวได้เนาะพี่อ้อยเนาะเอาไปตากแห้งแล้วก็ไปขัดผิวได้นะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับแล้วก็รักในร้านพี่อ้อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ